สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนและชาว BB นะคะ เข้าสู่ BB Art Studio เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Art Diary วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภาพยนตร์ animation เรื่องหนึ่งนะคะคำว่าภาพยนตร์ animation นะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าหนังการ์ตูนนั่นเองนะคะ ในปัจจุบันเป็นสื่อที่สำคัญอย่างหนึ่งที่สามารถให้ความรู้ด้านต่างๆที่สะท้อนไปถึงความคิดความเชื่อและรูปแบบวัฒนธรรมโดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะ โดยในปัจจุบันก็มีงาน animation ที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลกมากขึ้นนะคะ และหนึ่งในเรื่องที่เป็นที่รู้จักและนิยมกันอย่างแพร่หลายก็คือ kungfupanda นั่นเองค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฝ้ายก็ได้มีโอกาสพาเด็กๆไปดูมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับภาคล่าสุดก็คือ kungfupanda 4 นะคะขอบอกเลยว่าสนุกใช้ได้ยังคงมาตรฐานของแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี kungfupanda นะคะ เป็นภาพยนตร์การ์ตูน animation ตะวันตกจากค่าย DreamWorks ของสหรัฐอเมริกา โดยเนื้อเรื่องนะคะ จะเป็นเรื่องราวของศิลปะต่อสู้นะคะ ก็คือศิลปะกังฟูนั่นเอง โดยอาศัยฉากเหตุการณ์จีนในสมัยโบราณดำเนินเรื่อง ด้วยตัวละครหลักก็คือ panda นะคะ ซึ่งจะสอดแทรกแนวคิดทางปรัชญาศาสนาของจีนเอาไว้ด้วย และในวันนี้นะคะ ฝ้ายก็จะขอนำเสนอความคิดความเชื่อตลอดจนถึงปรัชญาของชาวจีนที่จะสะท้อนผ่านภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ก็คือ kungfupanda นั่นเองค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะ ว่าหลักในการดำเนินชีวิตของชาวจีนส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจาก2ลัทธิหลักๆนะคะ นั่นก็คือขงจื๊อและเต๋า โดยปรัชญาขงจื๊อนะคะ ได้กลายมาเป็นมาตรฐานของสังคมจีน เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของชาวจีน ปรัชญาขงจื๊อทำให้ชาวจีนมีเอกลักษณ์ของตัวเองหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนให้ความสำคัญเรื่องครอบครัวมาก ครอบครัวเป็นรากฐานของสังคมชาวจีนให้เกียรติผู้สูงอายุนะคะ เห็นได้จากการใช้สรรพนามที่เหมาะสมในการเรียก แล้วก็ชาวจีนมีการยกย่องครูอาจารย์ด้วย นอกจากนี้ชาวจีนยังให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ชาวจีนไม่นิยมมีเรื่องกัน แต่ก็จะพยายามตกลงปรองดองกันให้ได้ หลักธรรมคำสอนของขงจื๊อนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องต่างๆ ที่ขงจื๊อเห็นว่าเป็นไปเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดีนั่นเอง แล้วก็ทำให้คนแล้วก็สังคมประเทศชาติมีความสงบสุข และถือเป็นคุณธรรมที่เป็นรากฐานของทุกสิ่ง นอกจากหลักปรัชญาขงจื๊อแล้วยังมีอีกหนึ่งปรัชญานะคะ นั่นก็คือปรัชญาเต๋า ซึ่งเป็นปรัชญาที่เขียนขึ้นมากว่า 2,000 ปีแล้วนะทุกคน โดยเล่าจื๊อนะคะ เป็นปรัชญาที่ว่าด้วยเรื่องของแนวคิดของชาวตะวันออกที่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตนเป็นอันดับแรกนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการปกครองคนอื่นเนาะ ชาวจีนสนใจเรื่องการปฏิบัติตนโดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ การมีจิตใจที่สงบจะช่วยให้เราสามารถกุมความคิดที่กว้างไกลแล้วก็ลึกซึ้งนะคะ สามารถแบกรับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยากได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องแล้วก็โดยวิธีละมุนละม่อม ทำให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นธรรมชาติแก่ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนที่ควรจะฝึกฝนแล้วก็ยึดถือปฏิบัติ ปรัชญาเต่านะคะ เป็นปรัชญาแห่งธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติมีความหมาย 3 ประการด้วยกันค่ะ ประการแรกนะคะ ธรรมชาติหมายถึงกฎเกณฑ์ การดำเนินไปของสรรพสิ่ง อันย่อมกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิม ประการที่2นะคะ ธรรมชาติก็หมายถึงธรรมชาติเฉพาะตัวของแต่ละสิ่งในสรรพสิ่งนะคะ และประการสุดท้ายนะคะ ธรรมชาติคือรากฐานเดิมที่ให้กำเนิดแก่สรรพสิ่ง ซึ่งเป็นที่มาร่วมกัน และจะกลับคืนร่วมกันของสิ่งทั้งหลายนะคะ คัมภีร์เต๋าเต๋อจิงได้ โน้มน้าวแนววิถีการมองโลกแห่งรูปธรรมผ่านหลักความจริงก็คือความว่างนั่นเองนอกจากนี้เนื้อหาของเต๋านะคะ ยังมุ่งชี้เส้นทางที่เหมาะสมให้แก่คนรุ่นหลัง เพื่อเป็นการเข้าถึงความจริงของชีวิต อันนำไปสู่การปฏิบัติตนให้เข้ากับหนทางของธรรมชาติ ให้เราทำความรู้จักธรรมชาติแห่งใจตัวเองนะคะ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ คำสอนนะคะ จะเป็นคำสอนที่มีลักษณะสั้น เรียบง่าย ครบถ้วน ทำให้มนุษย์ทุกคนยังประโยชน์เมื่อได้ขบคิด แล้วก็เข้าใจถึงสาระสำคัญ กลับมาที่หนังของเรานะคะ สำหรับ kungfupanda ซึ่งก็เป็นหนังที่ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากภาพยนตร์เรื่องกังฟูฮัสเซิลนะคะ ของโจซิงฉือ โดยที่ทีมงานนะคะ ก็อยากจะให้หนังมีความเป็นกังฟู แล้วก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมจีนออกมาได้อย่างถูกต้อง ทางทีมงานก็เลยเริ่มที่จะศึกษาจากภาพวาดประติมากรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมของจีน ซึ่งก็ศึกษากันอยู่เป็นปีๆเลยนะ และตัวหนังเองเราจะเห็นได้ว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ สะท้อนถึงแนวคิดและปรัชญาหลักของจีนได้อย่างชัดเจน ก็คือขงจื๊อแล้วก็เต๋าอย่างที่ได้เล่าไปเมื่อกี้นะคะ อย่างตัวละครของอาจารย์อูเกวนะคะ ที่ได้มอบคัมภีร์ให้กับโปในภาคแรก แต่แท้จริงแล้วไม่มีเคล็ดวิชาอะไรทั้งนั้นนะคะ มีแต่ความว่างเปล่า แล้วก็มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นนะคะ คือการที่เราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของเราเอง สำรวจตัวเราเอง แล้วเราก็จะพบทางออกในที่สุด หรือแม้แต่ในแง่ของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของโปนะคะ ที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูโดยพ่อที่เป็น panda อย่างแท้จริง แต่ว่าเป็นห่านที่เปิดร้านขายบะหมี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวพันกันทางสายเลือด แต่ว่าความกตัญญูความเมตตาก็ยังมีให้แก่กันนะคะ รวมไปถึงการให้เกียรติยกย่องครูอาจารย์ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่อาวุโสกว่า ก็ยังมีปรากฏผ่านตัวละครของอาจารย์ชิฟู แล้วก็อาจารย์อูเกวนะคะ รวมไปถึงการปรองดองสามัคคีกันระหว่างเพื่อน ซึ่งในตอนแรกนั้น 5 ผู้พิทักษ์ก็ไม่ได้ให้การยอมรับโปในฐานะนักรบมังกร แต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่โปเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง มีความพยายาม มีน้ำใจ มีคุณธรรม ให้เกียรติผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เลยทำให้ทุกคนยอมรับโปในที่สุด และเมื่อพูดถึง 5 ผู้พิทักษ์นะคะ จะบอกว่าแต่ละตัวละครนั้นก็ถูกแทนด้วยสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งแต่ละชนิดก็มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ตามแนวความคิดของจีนอีกด้วยนะ อย่างไทเกสหรือนางพยัคฆ์นะคะ ที่เป็นเสือก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์มงคลในฐานะสัตว์ผู้ทรงพลังอำนาจ แล้วก็เป็นผู้ปกครองขุนเขา ในความเชื่อของลัทธิเต๋านะคะ เสือยังมีพลังอำนาจในการพิชิตมาร แล้วก็กำจัดสิ่งชั่วร้าย ลักษณะท่าทางของเสือจะสัมพันธ์กับความกล้าหาญ พลัง ความมีชีวิตชีวา แล้วก็ความสามารถในการอยู่รอด ตัวต่อมานะคะ ก็คือลิง แม้ว่าจะมีความเชื่อว่าลิงแสดงถึงความอดอยาก เนื่องจากลักษณะของร่างกายที่จะค่อนข้างผอม แต่ลิงก็เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาด ความขยัน มีอารมณ์ขัน แล้วก็ร่าเริง กระเรียนนะคะ เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนตามทัศนะของชาวจีน กระเรียนจะมีลักษณะความสง่างามนะคะ มีความงาม3ประการได้แก่ ลักษณะอันสวยงาม คอยาวระหง มีขนที่สีขาวสะอาด ซึ่งเป็นคุณลักษณะมงคล กระเรียนยังมีความหมายถึงความสามัคคีและความสุข งานศิลปกรรมเกือบทุกประเภทของจีนมักปรากฏรูปของกระเรียนอยู่ด้วยนะคะ งูเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความเป็นมงคล และคุณสมบัติแห่งเทพ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความอายุยืนอีกด้วย ตัวสุดท้ายสำหรับ 5 ผู้พิทักษ์นะคะ ตั๊กแตน เป็นสัญลักษณ์ของขุนนาง ความโชคดี โดยตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ชาวจีนจะถือว่าตั๊กแตนเป็นผู้ถือลางบอกเหตุที่ดี นอกจากนี้ตั๊กแตนยังเป็นสัตว์ที่มีสายตาดี เราจะเห็นได้จากในหนังนะคะ ที่ตั๊กแตนจะมีหน้าที่ฝังเข็มแล้วก็รักษาผู้อื่นเป็นหลัก สำหรับตัวละครอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอาจารย์อูเกวหรือว่าผู้เฒ่าเต่าที่เป็นอาจารย์สูงสุดนะคะ เป็นผู้เก็บงำความลับของคัมภีร์มังกร และได้รับความเคารพจากลูกศิษย์อย่างอาจารย์ชิฟูนะคะ เต่าในที่นี้จะเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมากกว่าสัตว์ใดๆ เต่าเป็นตัวแทนของความมีอายุยืนยาว แข็งแรง เข้มแข็ง และอดทน อีกทั้งยังเป็นหนึ่งใน4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีนโบราณนะคะ ที่เชื่อว่าเต่าวิเศษมีอายุกว่า 1,000 ปี แล้วก็ลวดลายบนกระดองเต่าก็คือแผนผังจักรวาลที่ซ่อนเร้นระหว่างโลกกับสวรรค์นั่นเอง เพราะว่าลายบนกระดองเต่านะคะ จะแบ่งออกเป็นช่องๆคล้ายตารางหมู่ดาว และก็ตารางแห่งจักรราศีนะคะ ตามหลักพยากรศาสตร์ของจีน อีกทั้งยังเชื่อว่าเต่าเป็นสัตว์วิเศษที่หยั่งรู้ชะตาฟ้าดินอีกด้วย และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวละครหลักของเรานะคะ ก็คืออาโปหรือ panda นั่นเอง ในปัจจุบันนะคะ panda ได้กลายเป็นภาพลักษณ์ของประเทศจีน แล้วก็เป็นสัตว์ประจำชาติไปแล้ว อยู่ในฐานะทูตสันถวไมตรีอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรไมตรี โดยลักษณะเด่นของ panda คือมีลำตัวใหญ่โต อ้วนกลม มีสีขาวแถบลายดำนะคะ บริเวณส่วนแขนขา หู แล้วก็รอบดวงตา จุดวงกลมสีดำบริเวณรอบดวงตาของ panda นี้เองค่ะ ที่คนจีนเขาเห็นว่ามันเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของ จุดสีดำดวงตาเนี่ยจะมีความลาดเอียงลงมาทางซ้าย แล้วก็ขวาของใบหน้านะคะ ดูเหมือนเป็นตัวคำว่าเหรินในภาษาจีนหรือเลข8นะคะ ก็คือปา ซึ่งเป็นเลขมงคลของชาวจีนอีกด้วยนอกจากสัญลักษณ์ความหมายแฝงของตัวละครต่างๆแล้วนะคะ ตัวหนังยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมอื่นๆอีก เช่นในเรื่องของการให้ความสำคัญกับครอบครัว คนจีนให้ความสำคัญกับครอบครัวและก็ความกตัญญูเป็นอย่างมากนะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของสังคม ครอบครัวถือเป็นจุดเริ่มต้นของการกล่อมเกลาทางจริยธรรม เป็นหน่วยพื้นฐานในสังคม การสร้างมนุษย์ที่จะสามารถอยู่ร่วมกันในครอบครัวและอยู่ร่วมกันในสังคมได้ นั่นแสดงถึงระบบความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับบุตรนั่นเอง อย่างอาโปนะคะ ไม่ได้ต้องการจะเป็นคนขายบะหมี่เหมือนที่เตี่ยอยากให้เป็น แต่เพราะว่าไม่อยากให้เตี่ยผิดหวังเสียความตั้งใจ จึงยอมที่จะละทิ้งความฝันนะคะ ก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูของอาโปที่มีให้กับเตี่ยที่เป็นห่านนะคะ จะเห็นได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก แล้วก็การเคารพเชื่อฟังได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ตัวหนังสะท้อนได้มาเป็นอย่างดีเลย ก็คือเรื่องระบบการสอบเข้ารับราชการของจีนหรือจองหวนที่เป็นระบบที่ราชสำนักจีนนะคะ ในระบบศักดินาจัดขึ้นเพื่อคัดเลือกปัญญาชนเข้ารับราชการมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์สุยถึงราชวงศ์ชิง โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม สถานะของข้าราชการตามคติของจีนถือเป็นตำแหน่งที่ได้รับการยกย่องนะคะ หากเปรียบเทียบในภาพยนตร์แล้วนะคะ ก็คือการที่ได้เป็นนักรบมังกรนั่นเอง ก็จะได้รับการยกย่องเหมือนเป็นข้าราชการที่สอบจองหวนได้นะคะ และสิ่งสุดท้ายค่ะ ตัวหนังได้นำเสนอออกมาได้เป็นอย่างดีและขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกังฟูนั่นเอง ซึ่งกังฟูนะคะ ถือเป็นหลักในการดำเนินเรื่องและก็ดึงความสนใจเลย เป็นที่ทราบกันดีว่ากังฟูเป็นศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่นของจีนนะคะ การใช้ชื่อกังฟูนั้นทำให้แสดงถึงความชัดเจนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการที่จะบอกเล่าความเป็นจีน ความหลงไหลในกังฟูของอโปนะคะ ทำให้เขาต้องการที่จะเป็นนักรบมังกร แต่การจะเป็นนักรบมังกรก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างหนักทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพื่อให้ได้เป็นนักรบมังกรที่สมบูรณ์นะคะ กังฟูเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงของจีน มีต้นกำเนิดมาจากวัดเส้าหลิน โดยปรมาจารย์ตักมอ มีรูปแบบของการไล่ลำวิทยายุทธและชั้นเชิงในการต่อสู้ มุ่งเน้นการประสานพลังทั้งภายในและภายนอกนะคะ กังฟูได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานานกว่าพันปีแล้ว กระบวนท่าต่างๆก็เกิดจากการดัดแปลงลักษณะและท่าทางของสัตว์ เช่น ท่าทางของเสือในการล่าเหยื่อ ท่าทางการเดินของกวาง หรือลิงที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็วนะคะ ลักษณะการลอยตัวอยู่กลางอากาศของนก ลักษณะความแข็งแรงบึกบึนในการต่อสู้ของหมีเป็นต้น การฝึกกังฟูควบคู่กับการศึกษาพระธรรมของหลวงจีนวัดเส้าหลิน นอกจากเพื่อความแข็งแรงแล้วยังใช้เพื่อป้องกันตัว รวมไปถึงเป็นการฝึกเพื่อให้เข้าถึงธรรมะ และเป็นอีกทางที่เข้าสู่พระธรรม ทำให้มีสมาธิเพื่อให้จิตใจโล่ง แล้วก็สงบนะคะ ทำให้สามารถเข้าถึงแก่นธรรมได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้และสาระดีๆที่ฝ้ายนำมาฝากในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ และก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับฟังและรับชมมาจนจบคลิป วันนี้ต้องกล่าวคำว่าใจเจียน